งั้นเราต้องมาตรงทะเลกันนะอ่ะมาดูกันนะคะไป ฟึบเป็นไหมอ่ะ เป็นนางเงือกหรือเปล่าอ๋อเป็นทุกคนนี่ไงเอ้ากลายเป็นนางเงือกไปแล้วนะคะเอาเป็นไงล่ะจากนางฟ้ากลายเป็นนางเงือกเฉยเลยนะคะ สวัสดีทุกคนเลยวันนี้เราก็จะมาเล่นแมปนี้กันนะคะชื่อว่าแมป Mistypeak นั่นเองนะคะบอกเลยนะว่าแมปนี้เป็นแมปเกี่ยวกับนางฟ้าแล้วก็มีนางเงือกด้วยนะคะแต่ที่พิเศษคือในแมปนี้เราสามารถเป็นนางฟ้าได้หลายรูปแบบนะอยากรู้ว่าหลายรูปแบบยังไงก็เข้าไปเล่นในแมปกันเลยมาแล้วนะตอนนี้เราก็มาอยู่ในแมป Mistypeak แล้วนะคะซึ่งเป็นแมปเกี่ยวกับนางฟ้าแล้วก็มีนางเงือกด้วยอันดับแรกเลยนะคะมันจะให้เราเลือกนะคะว่าเราเนี่ยจะเป็นนางฟ้าแบบไหนโดยการกดคำว่า play ตรงนี้นะคะนี่เลยแล้วมันก็จะมีธาตุต่างๆให้เราเลือกสีเขียวนี่น่าจะเป็นแบบว่านางฟ้าธรรมชาตินะคะสีนี้เป็นไฟแน่นอนนางฟ้าธาตุไฟแล้วก็อันนี้เป็นนางฟ้าธาตุมนต์ดำแล้วก็อันนี้เป็นนางฟ้าธาตุแสงสว่างแล้วก็อันนี้เป็นนางฟ้า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะคล้ายๆกับแสงสว่างนะแล้วก็อันนี้เป็นนางฟ้าธาตุน้ำนะคะพี่นิวนะคะขอเลือกเป็นธาตุไฟละกันนะคะเพราะว่าพี่นิวเนี่ยเกิดธาตุไฟอ่ะไปนะคะมาเลยเลือกธาตุไฟอันแรกพอมาถึงนะคะมันก็จะมีนี่ตัวละครให้เราตกแต่งแล้วก็มาพร้อมกับปีกไฟด้วยนะทุกคนเห็นไหมแค่ปีกก็สวยแล้วนะคะเนี่ยเราก็สามารถเลือกเพศได้นะอันนี้พี่นิวก็ขอเลือกเป็นเพศหญิงนะคะเราก็จะได้ชุดกระโปรงมาใส่รู้สึกว่าปีกเนี่ยปีกมันไม่มีให้เราเลือกนะมันมีแค่ปีกเดียวอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาขอเป็นตาสีไฟแล้วกันนะคะจะได้เหมาะกับการเป็นนางฟ้าธาตุไฟแล้วก็มีทรงผมทรงผมก็มีให้เราเลือกทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะเอาทรงไหนดีอุ้ยทรงนี้ก็สวยอุ้ยพอทรงแรกก็สวยเลยงั้นเอาทรงนี้แล้วกันนะมันก็จะให้เราตกแต่งประมาณเท่านี้อ่ะกดถูกไปเลยนะคะและนี่ก็คือโฉมหน้านางฟ้าธาตุไฟที่เราได้สร้าง character ไว้ว้าวจะบอกว่าก็ดูสวยเหมือนกันนะเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างกับแบบนี้มันเล่นยังไงตรงนี้คืออะไรอ่ะมีแบบว่ามีผักมีผลไม้นะคะอันนี้คือกล้วยใช่ไหมแล้วนี่คืออะไรอุ๊ยอันนี้น่าจะเป็นแอปเปิลนะแอปเปิลจุ่มคาราเมลอุ๊ยเดี๋ยวนะสามารถอุ๊ยเดี๋ยวเฮ้ยแป๊บนึงเหมือนกับว่ามีใครมาปล่อยพลังใส่เราเหมือนกับว่ามีนางฟ้ามาปล่อยพลังใส่เรานะคะเป็นนางฟ้านี่คนนี้นี่คนนี้นี่มันสามารถปล่อยพลังใส่กันได้ด้วยเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยปล่อยพลังยังไงอ๋อกดตัว E นี่ไงกดอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเราโดนกระทำไฟเอาตายเลยเอ้าเมื่อกี้เราตายเลยนะคะทุกคนแล้วเราก็มาเกิดใหม่ตรงทะเลนะคะมาได้ไงเนี่ยเฮ้ยตอนนี้นะคะเรามาอยู่ตรงอะไรเนี่ยตรง shop ร้านค้านะมันมีอะไรขายเนี่ยเฮ้ยเอ้าเดี๋ยวนะแป๊บนึงเอ้าอ๋อนี่ไงมันมี item ขายด้วยนะว่าไป อุ้ยไอเทมสวยๆเพียบเลยเนี่ยเป็นเครื่องประดงประดับอะไรแบบนี้แต่ว่าต้องใช้เงินในเกมซื้อใช่ไหมเนี่ยมีมงกุฎนางฟ้าด้วยนะคะแต่ว่ามงกุฎก็ปาเข้าไปเท่าไหร่แล้วราคาก็500 บาทแล้วเนี่ยในขณะที่เรามีตังค์อยู่5 บาทอุ้ยอันนี้อะไรอย่างเท่เลยทุกคนเดี๋ยวนะต้องซื้อยังไงเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะ 4,500 บาทเหรอเนี่ยโอ้โหแล้วของผู้หญิงอ่ะมาดูของผู้หญิงดีกว่าโอ้โหของผู้หญิงก็เท่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ 4,500 เหมือนกันมีทั้งหมด3ชุดนะทุกคนโอ้แต่ละอันนี่คือแบบเท่ๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ยราคา 4,500 เท่ากันหมดเลยในขณะที่ตอนนี้เรามีตังค์อยู่5 บาทนี่ค่ะเราสามารถแบบว่าปล่อยพลังใส่เพื่อนได้ด้วยนะเอาแบบนี้เลยเอาใครชนะล่ะใครจะตายก่อนกันเดี๋ยวนะแป๊บนึงเพื่อนโอ้โหเพื่อนปล่อยพลังรัวๆเลยเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวทำไมพลังเพื่อนมันรัวขนาดนี้ล่ะเพื่อนเดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนจะปล่อยพลังขนาดนี้เรายอมตายนั่นไงเราตายก่อนไหมล่ะโอ้โหเพื่อนพลังแข็งแกร่งเหลือเกินเอาเฮ้ยเดี๋ยวตกนรกเลยเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยนี่เรามาอยู่นรกเลยเหรอเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวรู้สึกว่าเราเจอนางฟ้าธาตุเดียวกันนะนั่นคือธาตุไฟโอ้โหแต่งตัวเหมือนกันก็อย่างว่านะว่าเป็นนางฟ้าธาตุไฟเหมือนกันนะคะรู้สึกว่าในแมปนี้มันมีการปรุงยาด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันนะโดยการมาคุยกับ แม่มดคนนี้แม่มดบอกว่าไฮนางฟ้าฉันเป็นแม่มดนะฉันชื่อว่าแอสซิลูน่าโอ้โหเขาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลวันฮาโลวีนนะประมาณว่าแม่มดคนนี้ให้เราไปหาวัตถุดิบมานะคะ อ๋อนี่ไงวัตถุดิบนะคะตามด้านบนนี้เลยนะคะ5อย่างโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปหาวัตถุดิบตามนี้ละกันนะเฮ้ยเดี๋ยวนะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ไง เจอแล้วทุกคนอ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่มันคือขนนกนี่เดี๋ยวนะมันมีขนนกด้วยเหรอด้านบนนี้มันก็ไม่มีขนนกนี่ไม่รู้เราจะเก็บมาก่อนละกัน อ่ะเก็บมาเก็บไม่ได้ด้วยเพราะว่าอ้าวด้านบนไม่มีขนนกนี่หว่า <laughs> เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะกระดูกใช่ต้องเก็บกระดูกด้วยอันนี้ไงเราเจอกระดูกแล้วนี่มันก็จะสีเข้มขึ้นมาแล้วก็นี่เราเจอกระดูกอันนึงเฮ้ยว่าไปมันก็หาไม่ยากหรอกเราเจอกระดูก2อันแล้วเพราะฉะนั้นเหลือแค่3วัตถุดิบอุ้ยอะไรอ่ะเอ้ยเจออีกหนึ่งเดี๋ยวนะอันนี้มันอยู่ด้านบนปะเนี่ยมันก็ไม่มีนี่ว่าแล้วเราก็เดินมาเจอถ้ำทุกคนเดี๋ยวนะอันนี้เอ้ยใช่แหละอันนี้แหละที่เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ เจอแล้วหนึ่งนะคะตอนนี้เราเหลือวัตถุดิบ2อันหุยเหมือนกับว่าเราเจอเห็ดแล้วเห็ด เจอเห็ดแล้วทุกคนนี่เห็ดอยู่นี่จัดไปนะคะแล้วตอนนี้เราก็เหลือวัตถุดิบแค่อันเดียวมันคืออีหยังวะเราเหลือแค่อันเดียวนะคะซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรคือตอนนี้นะเราเหลือแค่อันเดียวนะคะที่มันเป็นเหมือนดอกไม้นะนี่อันที่4เห็นปะ อยู่ไหนก็ไม่รู้นะคะเนี่ยจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่หายากเหมือนกันนะคะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยสว่างสว่างตรงนั้นใช่ไหม ใช่ไหมเฮ้ยใช่เลยทุกคนเราเจอแล้วดอกไม้ในที่สุดเราก็หาครบทั้งหมด5วัตถุดิบเหมือนกับว่าเรานะคะต้องไปที่หม้อปรุงยาตรงนู้นนะทุกคนนี่เลยเราต้องมาที่หม้อปรุงยาตรงนี้แล้วเราก็ เอาวัตถุดิบใส่เข้าไปนะคะใช่ไหมใช่แหละฮึบ เฮ้ยยังไงเฮ้ยนั่นไงใช่แล้วอุ้ยแล้วเราก็จะได้เงินมาอ๋อแสดงว่าเหมือนกับว่าเราเนี่ยจะได้เงินมานะคะและเราก็จะ level up นั่นเองเนี่ยตอนแรกนะคะเรามี5บาทตอนนี้เพิ่มมาเป็น45บาทโอ้โถเอ้ยทำไมเพิ่มน้อยจังล่ะอุตส่าห์หาตั้งนานเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนธาตุนางฟ้าดีกว่านะตอนแรกเราเป็นธาตุไฟใช่ไหมต่อไปเราลองมาเป็นธาตุน้ำดูบ้างนะคะนี่คือนางฟ้าธาตุน้ำชุดสวยทีเดียวสามารถเลือกปีกได้ไหมปีกเลือกไม่ได้หน้าตาล่ะหน้าตาก็เป็นหน้าตานี้ละกันน่าจะได้เหมาะกับธาตุน้ำนะคะทรงผมทรงผมเป็นทรงผมนี้ละกันดูสวยงามมาแล้วนะคะเราคือนางฟ้าธาตุน้ำนี่ค่ะเราเป็นธาตุน้ำแล้วก็ต้องมาเกิดตรงน้ำโอ้โหสุดยอดทุกคนไหนลองบินดูซิ บินสวยงามนะอุ้ยเดี๋ยวนะนี่นางฟ้าธาตุอะไรอะดูดีจังเลยอะนั่นคือนางฟ้าธาตุแสงสว่างดูเพื่อนเราดิแต่งคือแบบว่าดูดีมากเลยอะเราดูเป็นนางฟ้าที่ต่ำต้อยไปเลยเนี่ยทำไมเพื่อนเราดูดีขนาดนี้อุ้ยจะบอกว่าด้านหน้าเรานั้นสวยมากทุกคนเป็นต้นไม้ที่แบบว่าเหมือนมีหิ่งห้อยเลยนะคะอุ้ยสวยมากขอบินไปดูแล้วกันนะบินไปดูเลยโอ้โหสวยจริงๆมันว้าวมากเลยนะคะเนี่ยเฮ้ยจะว่าไปแบบนี้มันทำแบบทำใหญ่โตมโหฬารมากเลยนะคะแล้วเราก็สามารถไต่กิ่งไม้ตรงนี้ได้ด้วยนะคะโอ้โหอย่างงามอ่ะต่อไปนะคะเรามาเป็นนางฟ้ามนต์ดำดีกว่านะคะมาดูเพราะว่าตั้งแต่เล่นมาเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นใครเป็นนางฟ้ามนต์ดำเลยอะตอนนี้นะเดี๋ยวเราก็มาเลือกหน้าตาหน้าตานี้เหมาะกับนางฟ้ามนต์ดำทรงผมก็เป็นทรงนี้ละกันนะคะเหมาะเลยอย่าบอกนะว่านี่คือที่อยู่อาศัยของนางฟ้ามนต์ดำเดี๋ยวเรามาดูพลังของนางฟ้ามนต์ดำกันดีกว่านะคะว่าแต่แถวนี้ไม่มีนางฟ้าตัวอื่นเลยเหรอเดี๋ยวลองปล่อยพลังของนางฟ้ามนต์ดำดูนะคะไป ฮึบโอ้โหก็รุนแรงอยู่นะเดี๋ยวต่อไปนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยมาเป็นนางเงือกกันบ้างดีกว่านะคะเนี่ยโดยการมาคลิกที่ไอคอนนี้แต่ว่าเราต้องจ่าย650 Robux เพื่อที่เราจะได้เป็นนางเงือกนะก็คือพี่นิวก็ยอมจ่ายไปนะคะอ่ะมาดูกันนะคะว่าเราจะเป็นนางเงือกยังไงเราได้ทำการซื้อนางเงือกมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองแบบว่าเอานางฟ้าเนี่ยกระโดดลงไปในน้ำแล้วกันนะ ดูกันว่า จะกลายเป็นนางเงือกไหมเอาเฮ้ยเดี๋ยวนะหรือว่าน้ำมันลึกไม่พองั้นเราต้องมาตรงทะเลกันนะอ่ะมาดูกันนะคะไป ฟึบเป็นไหมอ่ะ เป็นนางเงือกหรือเปล่าอ๋อเป็นทุกคนนี่ไงเอากลายเป็นนางเงือกไปแล้วนะคะเอาเป็นไงล่ะจากนางฟ้ากลายเป็นนางเงือกเฉยเลยนะคะแล้วก็เป็นนางเงือกที่มีหางสวยงามมากเราต้องไปตรงน้ำลึกๆนะคะนางฟ้าเนี่ยถึงจะกลายเป็นนางเงือกเลยนะคะว่าสวยงามมากนะคะจากนางฟ้ากลายเป็นนางเงือกมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยอะเดี๋ยวลองขึ้นบกดูนะคะถ้าเกิดเราขึ้นบกไปเนี่ยเราก็จะกลายเป็นเนี่ย กลายเป็นนางฟ้าเหมือนเดิมนะคะว้าวโอ้โห สุดยอดเลย นางฟ้าด้วยนางเงือกด้วยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเพื่อนใจเย็นโอ้โหมาถึงก็ปล่อย damage ใส่เราเลยเฮ้ยเดี๋ยวทำไมใจร้ายขนาดนี้ล่ะเฮ้ยเหมือนกับว่าใน map นี้นะคะถ้าเกิดเราอยากมีพลังที่แข็งแกร่งขึ้นนะคะเราต้องทำการกำจัด นางฟ้าด้วยกันนะทุกคนนะเนี่ยพี่นิวก็ทำการปล่อยพลังใส่นางฟ้าด้วยกันเหมือนกับว่าถ้าเกิดเรานะคะยิ่งกำจัดนางฟ้าได้มากเท่าไหร่นะคะ skill การปล่อยพลังของเราก็จะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะทุกคนเนี่ยพี่นิวก็พยายามปล่อยพลังใส่เพื่อนคนนี้นะคะโดนหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะบินสว่อนเลยเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ไปเลยจ้าปล่อยไปเลยจ้าบินแบบนี้เราก็ปล่อยพลังถึงเนี่ยเราต้องทำการกำจัดนางฟ้าด้วยกันแบบนี้นะคะเอาละค่ะทุกคนจะบอกว่า map นี้สนุกมากนะคะเป็น map เกี่ยวกับนางฟ้านางเงือกนะคะว่าใน map นี้เหมือนกับว่ามันมีอะไรให้เราทำเยอะมากๆเลยถ้าเกิดใครอยากเล่นนะเดี๋ยวพี่นิวนะคะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันแล้วก็เข้ามาเล่นกันได้เลยนะคะส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันถ้าเกิดใครเข้ามาเล่นเนี่ยก็สามารถเลือกได้เลยนะคะว่าจะเป็นนางฟ้าธาตุอะไรแต่สำหรับพี่นิวนะคะชอบนางฟ้าเดี๋ยวนะแป๊บนึงใครแล้วเนี่ยโอ้ยใจเย็นเดี๋ยวพวกเราเป็นนางฟ้าด้วยกันเนี่ยเฮ้ยเราจะมาทำร้ายกันทำไมเลยเนี่ยเอ้าจะตายแล้วเนี่ยเรานี่แหละจะตายโอ้ ตายในพุ่มหญ้าเลยเดี๋ยวมาเกิดใหม่ตรงนี้เลยอ่ะโอเคค่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะขอไป up level ก่อนเพราะว่าตอนนี้สู้กับนางฟ้าตัวไหนไม่ได้เลยบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บเฮ้ยว่าแต่เราสามารถกลายเป็นนางเงือกในบึงนี้ได้ไหมไปลองดูกันนะคะนางเงือกอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ไม่กลายเป็นนางเงือกเลยเฮ้ยนี่เราต้องไปตรงที่ทะเลอย่างเดียวเหรอเนี่ยเฮ้ยโอเคตอนนี้เรากลายเป็นนางเงือกแล้วว้าวตอนแรกก็นึกว่าต้องไปที่ทะเลอย่างเดียวเดี๋ยวลองขึ้นเรือสิอ้าวพอขึ้นเรือปุ๊บกลายเป็นนางฟ้าเลยอ้าวเดี๋ยวนะทำไมแปลงร่างไวเหลือเกินล่ะเฮ้ย
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always